มาแตะเรื่องจีนนิดหนึ่ง เพราะว่าเป็นปัญหาของโลกเลย เพราะว่า เอ่อ จีนป่วยนี่โลกป่วยไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วทางฝั่งบ้านเรานี่ก็ป่วยไปด้วยกับจีนนะคะ เพราะว่า เอ่อ เศรษฐกิจเรานี่พึ่งพาจีนเยอะนะคะ การส่งออก การท่องเที่ยว ทุกอย่างเนี่ย ถ้าจีนไม่สบาย แต่พอเราดู จี ดี พี เนี่ย ถ้าเมื่อกี้ที่คุณหมูเอากราฟมาให้เนี่ย แท่งมันก็สั้นยาวต่างกันอยู่แล้วนะ ทางฝั่งซ้ายยุโรป อเมริกาเนี่ยนะ มัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะ แต่หุ้นโต หุ้นขึ้น และไอ้ฝั่งขวานี่นะ กราฟสูงหมดเลย ทำไมโลกมันเกิดมาอย่างนั้นน่ะ ถ้า ทำไม ทำไมส่วนที่เติบโตสูงเนี่ย มันไม่สะท้อน ตลาดหุ้นมันไม่สะท้อน แล้วทำไมส่วนที่เติบโตไม่สูงเป็นต้นเหตุของปัญหาอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยุโรป อเมริกาอะไรต่างๆเนี่ย ทำไมคนไปให้ความคาดหวังกับตลาดนั้น แล้วเอาเงินไปอยู่ในตลาดนั้นอยู่อะคะ
คือจริงๆต้องบอกงี้ครับว่าในฝั่งของตัวสหรัฐเนี่ยครับเอ่อจริงๆเนี่ยมันมันเกิดความไม่สมมาตรกันอยู่เรื่องหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยผมอยากเล่าให้ฟังคือถ้าเราเทียบนะครับ จี ดี พี เอ่อเขาเรียกว่าของสหรัฐเทียบกับโลกเนี่ยสหรัฐมี จี ดี พี ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของทั้งโลกถูกไหมครับแต่พอดู
ค่ะ
Market Cap ของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อเทียบกับหุ้นโลกนะฮะ เอ่อสหรัฐมี Market Cap เนี่ยนะครับประมาณสักเอ่อหนึ่งในสามนะครับของโลกนะครับแปลว่ามันมันมันมากกว่าการเติบโตของเศรษฐกิจด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นแต่ไม่ผิดไม่ผิดเพราะสหรัฐเนี่ยนะครับจริงต้องบอกงี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
บริษัท นะครับ ใหญ่ๆ ในทั่วโลกไป listed ในสหรัฐนะครับมันเลยถูกนับรวมเป็น
อืม
market cap ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทีนี้คำถามครับกลับมาที่คำถามเมื่อสักครู่นี้ที่ที่ทางพี่ลีถามไว้นะครับว่า ในฝั่งของจีนนะครับมันมันเป็นยังไงนะครับมันมันก็ยังโตห้านะแต่ต้องบอกครับว่ามันโตในอัตราที่น้อยลงคนเลยคนเลยผิดหวัง เพราะจริงๆเวลาเราคุยกันจีนในอดีตเนี่ยเราคุยกัน
ค่ะ
หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี ดี พี growth เนี่ยเราคุยกัน หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับตัวจีนวันนี้นะครับมันโต ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำห้า แปลว่ามันเป็นเรื่องที่ นักลงทุนเนี่ย จริงๆนักลงทุนก็คาดหวังไว้อยู่แล้วล่ะว่าจีนมันจะโตน้อยลงแต่ไม่คิดว่ามันจะเร็วแบบนี้นะครับอันนี้คือประเด็นแรก
ค่ะ
ประเด็นที่สองสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นจีนไม่สะท้อน จี ดี พี ที่มันโตในระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอย่างนี้ครับ จริงๆเนี่ยการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจีนเนี่ยถ้าเกิดใครใครได้ติดตามประวัติศาสตร์ของจีนหรือนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเนี่ย จะเห็นว่าตั้งแต่ในอดีตเลยนะครับตั้งแต่ในสมัยเติ้งเสี่ยวผิง นะครับเจียงเจ๋อหมินนะครับหูจิ่นเทา เอ่อจะชูนโยบายเกี่ยวกับการค้าการขายชูนโยบายเกี่ยวกับการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศหมดนะครับอย่างอย่างสมัยหูเอ่อ หูจินเทาเองเนี่ยนะครับก็มีนโยบาย peaceful rise นะครับคือโตได้อย่างรุ่งโรจน์ถูกไหมครับเอ่อ โตได้อย่างสันตินะครับขณะเดียวกันเนี่ย เศรษฐกิจก็เติบโตนะครับในสมัยเจียงเจ๋อหมินเนี่ย จี ดี พี โต แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้คำถามครับวันนี้ถ้าเราไปดูนโยบายของของตัวสีจิ้นผิงเนี่ย เออน่าสนใจนะครับจริงๆเนี่ยสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับเอ่อวันปีนี้นะครับรอบนี้คือรอบที่สามถูกไหมครับ รอบหนึ่งเนี่ยเขายังกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับด้วยการเติบโตในเชิงปริมาณอยู่ จี ดี พี สมัยนั้นเนี่ยครับผมจำประมาณนะครับประมาณสักแปดล้านล้านดอลลาร์ขึ้นเป็นสิบห้าล้านล้านดอลลาร์โตขึ้นมาเกือบเท่าตัวถูกไหมครับทีนี้คำถามครับในช่วงสมัยที่สองเนี่ย นะครับเขาเริ่มคุยกันเรื่องของตัว Green Technology มากขึ้นเริ่มมี Made in China สองพันยี่สิบห้า เข้ามาจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่สองพันยี่สิบห้านะสองพันยี่สิบห้านี่คือแค่ก้าวแรกจริงๆเนี่ยมันขยับถัดไปคือสองพันสามสิบห้าแล้วก็สองพันสี่สิบเก้านะครับนี่คือ Made in China นะครับที่เป็นแผนกลยุทธ์ของเขาทุกๆห้าปี ทีนี้คำถามคือทำไมเศรษฐกิจมันถึงเป็นแบบนี้เพราะไอ้การที่เขาต้องการเติบโตทางด้านเทคโนโลยีต้องการเติบโตในเรื่องของตัวภาคภาคเอ่อคุณเชิงคุณภาพมากกว่าเชิงปริมาณเนี่ย มันทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยนะครับต้องกลับมามาเขาเรียกว่าเอ่อจัดการตัวเองมาจัดระเบียบตัวเองนะครับเพราะมันเติบโตบนเชิงปริมาณแล้วเชิงปริมาณเนี่ยใช้คำว่า โตบนบนฝุ่นที่มันซุกอยู่ใต้พรม ในอดีตเราจะเห็นว่าเวลากระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะก็ทำพวกโครงสร้างพื้นฐาน ถูกไหมครับลดดอกเบี้ยลด อาร์ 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 นะครับเกิดการจ้างงานเกิดพวกเมกะโปรเจกต์สิ่งที่เกิดขึ้นคือพวก
ค่ะ
property มันก็โต นะครับเพราะรองรับพวกเขาเรียกว่าเทรนด์ที่เรียกว่าเอ่อ urbanization
อืม
ถูกไหมครับก็คือก็คือในส่วนของตัวเอ่อ กลายเป็นชุมชนเมืองมากขึ้นนะครับ ทีนี้ เวลานะครับเขาต้องการเปลี่ยนการเติบโตเชิงปริมาณเป็นเชิงคุณภาพมากขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ได้กระตุ้นแบบเดิมแล้วไอ้สิ่งที่มันซุกอยู่เนี่ยมันก็เกิดปัญหาในอดีตเวลาเกิดปัญหารัฐเข้าไปอุ้มแต่รอบนี้รัฐปล่อยล้มนะครับใคร survive ได้ก็อยู่รอดไป
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเริ่มเห็นแล้วมันสะท้อนนะครับ เออแล้วมันเห็นภาพชัดที่สุดในจีนตอนนี้คือภาคอสังหา ถ้าเราไปดูในส่วนของตัวภาคอสังหาของจีนเนี่ยนะครับจริงๆนะฮะ เอ่อภาพนี้ผมชอบเอามาเล่าให้ฟังคือเวลาดูเนี่ยภาพรวมของจีนเนี่ย ดูไปที่ tier หนึ่งอย่างเดียวก็ได้ครับ จริงๆถามว่าดู tier หนึ่งอย่างเดียวได้ไหมจริงๆดูภาพรวมภาพรวมภาคอสังหาเนี่ยทุกคนรู้หมดว่าจีนแย่ถูกไหมครับแต่ไอ้ tier หนึ่งเนี่ยเป็น tier ที่ ผมใช้คำว่าเป็นไข่ดาว
อืม
ส่วนใหญ่จะถูกเจาะยาก นะครับ ยกตัวอย่างตอนปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยเอ่อล็อกดาวน์ถูกไหมครับล็อกดาวน์ถ้าเราไปดูเนี่ย ภาพรวมของของตัวภาคอสังหาเนี่ยมันชะลอตัวนะฮะปีสองพันยี่สิบสองเห็นไหมครับชะลอตัวลงมาเยอะมากเลย แต่ tier หนึ่ง tier หนึ่งของของจีนเนี่ยไม่ค่อยกระทบกระทบนิดเดียวเองเห็นไหมฮะแต่ไอ้ tier สอง tier สามเนี่ยโหโดนหางเลขเต็มๆต้องบอกบอกนักลงทุนก่อนนี้ครับว่าเวลาจีนในเขาแบ่งเป็นเมืองเนี่ยเขาแบ่งเป็น tier หนึ่ง tier สอง tier สาม tier หนึ่งถ้าพูดตรงๆคือเมืองใหญ่ๆที่มี contribute จี ดี พี เยอะๆนะครับเช่นเซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นปักกิ่งพวกนี้ครับอยู่อยู่ tier หนึ่งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปรียบเทียบบ้านเราคือที่ในพวกเพลินจิตสีลมสุขุมวิทพวกนี้ส่วนใหญ่ราคาไม่ค่อยลงถูกป่ะฮะ
ไม่กระทบ อืม
ไม่กระทบหรือกระทบน้อยมากแต่รอบนี้สังเกตดีๆนะฮะว่าไอ้ตัวเนี้ยภาพใหญ่ของเศรษฐกิจกระทบและและด้านขวานะครับด้านขวาขวาบนเนี่ยคือ
ค่ะ
tier หนึ่งเนี่ยเออน่าสนใจนะครับว่ามันลงมาแรงแล้วลงมาต่อเนื่องพอๆกับ tier สองเลยสังเกตไหมครับตอนปีสองพันยี่สิบสองเนี่ย tier สองลงขนาดนี้แต่ tier หนึ่งไม่ค่อยลงแต่รอบนี้ tier หนึ่ง tier สอง tier สามเนี่ยลงครบเลยเพราะฉะนั้นภาพนี้ครับสิ่งที่เราเรากำลังจะประเมินนะครับว่าวันนี้เขาเรียกว่าผลกระทบมันคือเรื่องจริงแล้วนะครับแล้วแล้วรัฐไม่ได้เข้ามาอุ้มสิ่งที่เราคาดการณ์กันต่อคือในมุมของของเอ่อภาครัฐเองเนี่ยนะครับก็พยายามแก้ปัญหาเป็นจุดๆไปนะครับไม่ได้ไม่ได้เข้ามาอุ้มทั้งหมดซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเห็นจีนเนี่ยไม่กลับมา
อืม
perform ทีนี้สิ่งที่เราจะเริ่มเห็นต่อคือแน่นอนครับวันนี้ถ้า recommend จีนเนี่ยเราเราอาจจะต้องบอกระมัดระวังก่อนเพราะถ้าพูดตรงๆคือมันทะลุแนวรับทุกแนวนะครับทุกแนวแล้วก็ทำ new low
ลงแล้วลงอีกใช่ไหมคะ?
ใช่ครับลงแล้วลงอีกลงต่อด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อวันนี้วันนี้นะครับในมุมของกลยุทธ์การลงทุนของเราเนี่ยนะครับคงคงยังให้เอ่อชะลอการลงทุนในจีนก่อนนะครับแต่แน่นอนครับว่า
อืม
เวลาที่จีนกระทบเมื่อก่อนเนี่ยนะครับอาเซียนกระทบตามเอเชียกระทบตามแต่วันนี้ครับนักลงทุนหรือ manufacturer เนี่ยนะครับภาคการผลิตเนี่ยพยายามหาโอกาสนะครับในการลงทุนใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจีนกระทบเขาจะเริ่มมองหาภูมิภาคหรือภูมิประเทศนะครับที่มันได้ประโยชน์ในการตั้งฐานการผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวเวียดนามกับอินเดียเนี่ยนะครับจะได้ประโยชน์ทีนี้คำถามคือเวลาเขาย้ายฐานการผลิตเนี่ยเขาดูอะไรกันบ้างเขาดูประมาณ สี่ห้า เรื่องครับหนึ่งนะครับดูเรื่องของ business condition นะครับดูเรื่องของความยากง่ายในการทำธุรกิจนะครับสองเขาดูเรื่องของตัว potential growth ของตัวเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆว่ากำลังซื้อยังมีไหมนะครับศักยภาพในการเติบโตทางเศรษฐกิจยังมีไหมสามเขาดูภาคแรงงานครับว่า cost labor cost เนี่ยนะครับหรือค่าแรงเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับค่าแรงมันถูกไหมนะครับอันที่สี่ครับ เขาดูเรื่อง infrastructure นะครับต่อให้แบบโอ้โหทุกอย่างดูดีหมดแต่เรื่องของการ distribute หรือว่าการการขนส่งการโลจิสติกเนี่ยยากนะครับเขาก็ไม่เขาก็ไม่ไปลงทุนนะครับอินเดียกับเวียดนามเนี่ยนะครับถือว่าค่อนข้างจะครบนะครับและสุดท้ายนะครับเรื่องที่ห้าเขาจะดูเรื่องของตัว เอฟ ที เอ นะครับหรือ Free Trade Agreement นะครับเอ่ออินเดียเวียดนามนะครับถือว่ามีมี เอฟ ที เอ กับหลายประเทศเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้เราจะเริ่มเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วอินเดียกับเวียดนามยังโตได้นะในระดับ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่จีนเนี่ยต่ำห้าแล้วนะครับไม่ใช่เรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับไทยยังโตได้ระดับ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่แนวโน้ม Q on Q เนี่ยถือว่ายังโตดีขึ้นนะครับ และภาพนี้ครับผมเอามาให้ดูนะครับว่า เออน่าสนใจนะครับว่าว่าข้อมูล ranking เนี่ยนะครับในการเข้าไปตั้งฐานการผลิตเนี่ยอินเดียแซงสหรัฐเรียบร้อยแล้ว นะครับขึ้นเป็นเบอร์สองของโลกแล้ว นะครับเอ่อทีนี้ ถ้าเราไปดูต่อ ด้านซ้ายคือมุมของผู้ผลิตที่เข้าไปตั้งฐานการผลิตนะครับ เอ่อในในฝั่งของการลงทุนล่ะนะครับผมก็เอาข้อมูลย้อนหลังสิบสองเดือนมาให้ดูนะครับว่าทั่วโลกเนี่ยนะครับมี flow เข้าในฝั่งของการลงทุนทั้งทั้ง เอ่อหลักทรัพย์ทุกประเภทเนี่ยนะครับในฝั่งของเอ่อ อินเดียเท่าไหร่นะครับผมก็เอามาให้ดูว่า flow เนี่ยถ้าเอาเฉพาะในฝั่งเอเชียนะครับเข้าอินเดียสูงสุดนะครับประมาณสักเอ่อเกือบเกือบ สามหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับในในปีที่แล้วนะครับอันนี้เป็นเน็ตนะฮะตามด้วยเกาหลีไต้หวันอย่างเกาหลีไต้หวันเนี่ยที่เราเห็นกันว่าทำพวกเอ่อแบตเตอรี่เอ่อรถไฟฟ้าทำพวกเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย รวมกันแล้วยังไม่เท่ากับอินเดียเลยนะเพราะอินเดียเนี่ยมีมีหลาย sector ที่เติบโตได้ทั้ง hard tech soft tech นะครับแล้วก็ภาค service นะครับทีนี้ ภาพนี้ครับผมอยากให้ดูต่อ นะครับภาพนี้กำลังบอกอะไรเรา ถ้าเราย้อนหลังกลับไปครับสักประมาณห้าปีที่แล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ที่เราเห็น นะครับก็คือตัวของอินเดียเองเนี่ยเอ่อขออภัยครับของจีนเองเนี่ย ถ้าเราเทียบกับทุกประเทศในฝั่งของตัวเอเชียที่มีการนำเข้านะครับที่สหรัฐนำเข้าสินค้าจากเอเชียเนี่ย ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วนะฮะ นำเข้าจากจีนประมาณสองในสาม นะครับสองในสามเนี่ยนำเข้าจากจีนเลยแต่พอตั้งแต่ตั้งแต่เกิด trade war เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเริ่มเห็น นะครับคือการลดการนำเข้าหรือลดการพึ่งพาจากจีน และสองประเทศนะครับที่ขึ้นมาอย่างโดดเด่น นะครับก็คือในส่วนของตัวเวียดนามกับอินเดีย ถ้าเราไปดูเนี่ยในอดีตนะครับเวียดนามกับอินเดียเนี่ยนะครับมีการนำเข้าเนี่ยสอง สอง สองประเทศรวมกันเนี่ย สิบเอ็ด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอง ปัจจุบันนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองประเทศรวมกันแปลว่าเขาลดการพึ่งพาจีน และนะครับหันไปทำการค้ากับเวียดนามแล้วก็อินเดียเพิ่มขึ้นนี่คือสิ่งที่น่าสนใจครับว่าทั่วโลกเนี่ยนะครับจริงๆไม่ใช่แค่สหรัฐนะครับกำลังย้ายเขาเรียกว่าลดการพึ่งพาจีนนะครับและไปโตในฝั่งของอินเดียกับเวียดนามมากขึ้นจริงๆมันมีหลายโปรเจกต์ครับหลายโปรเจกต์ตั้งแต่เรื่องของตัว Foxconn นะครับที่ เป็นเหมือนกับ โอ อี เอ็ม ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็มีการไปไปตั้งฐานการผลิตนะครับในอินเดียนะครับ Tesla นะครับมีตัวของเอ่อ Amazon นะครับมีของ Google เนี่ยไปจับมือกับกลุ่มของอินเดียหมดเลยนะครับเอ่อในฝั่งของตัวตัวเวียดนามนะครับก็มีการจับมือกับฝั่งของสหรัฐนะครับที่จะให้เวียดนามเนี่ยเป็น hub เรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ในในอาเซียนนะครับเอ่ออย่างพวก Marvell Tech เนี่ยนะครับก็มีไปลงทุนแล้วนะครับหรือ Nvidia นะครับก็เข้าไปลงทุนในเวียดนามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอันนึงนะครับที่ที่เอ่ออินเดียกับเวียดนามน่าจะได้ประโยชน์นะครับสำหรับการที่จีนชะลอตัวในปีนี้นะครับ ทีนี้ พูดถึงประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ไม่พูดถึงเราไม่ได้นะ ก็แตะนิดนึงแล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่กำลังมองว่าจะเอายังไงนะครับกับกับหุ้นไทยในปีนี้นะครับ เออเราประเมินอย่างนี้ครับว่า เราเราแยกเป็นสามเรื่องนะครับเรื่องแรกเรื่องเศรษฐกิจ นะครับเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องที่สองนะครับเรื่องของการลงทุน นะครับ เรื่องที่สามนะครับเรื่องของความเสี่ยง นะครับเรื่องแรกก่อนเอาเศรษฐกิจบ้านเรา ถ้าเราประเมินปัจจัยพื้นฐานในแต่ละด้านเนี่ย เอ่อน่าสนใจนะครับว่าบ้านเราเนี่ยปีนี้นะฮะปีนี้ คิดว่า หลายเครื่องยนต์น่าจะกลับมาเดินเครื่องได้นะครับจากการที่มันมันดับไปในช่วงที่ผ่านมา อย่างนักท่องเที่ยวเนี่ยปีนี้นะครับก็คาดการณ์นะครับว่าจะโตเนี่ยนะครับประมาณสัก สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า ล้านคนเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่โตได้ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับโดยประมาณ เอ่อในส่วนของปีนี้ถ้าถ้าสมมุตินะฮะมันมันเป็นไปตามคาดนะครับอยู่ที่สามสิบห้าล้านคนเนี่ย แปลว่ามันใกล้เคียงกับก่อนโควิดแล้วนะครับเพราะตอนโควิดเนี่ยนะครับเข้านักท่องเที่ยวเข้าไทยประมาณสักสี่สิบล้านคนนะครับก็อยู่ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับก่อนเกิดโควิดนะครับแปลว่าเรื่องของ tourism อันนี้เริ่มได้ เรื่องที่สองนะครับในมุมของการบริโภคในประเทศทั้งภาคเอกชนนะครับแล้วก็ภาครัฐเนี่ย คิดว่ามีการเติบโตขึ้นนะครับเอ่อต้นปีเราเริ่มเห็นตัว e-receipt แล้วนะครับต้นปีเราเห็น e-receipt เอ่อกลางปีเราอาจจะเห็นตัว Digital Wallet นะครับถึงแม้จะยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่แต่ผมประเมินอย่างนี้ครับว่า ต่อให้ Digital Wallet ออกไม่ได้ ผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะมีการผลักดันนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่เน้นเรื่องของการกำลังซื้อในประเทศเนี่ยมาชดเชยเรื่องของตัว Digital Wallet นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเขย่งกันระหว่างสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งที่ได้ Digital Wallet แล้วเอ่อที่ที่ยังไม่ได้ Digital Wallet เนี่ยเขายังไม่ได้อะไรชด ยังไม่ได้นโยบายอะไรเข้ามาสนับสนุนเขาเลย แต่คนที่ไม่ได้ Digital Wallet เนี่ยนะครับได้ e-receipt ไปแล้ว ไม่งั้นมันจะเขย่งกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าต่อให้ Digital Wallet ไม่เข้ามาจะมีมาตรการอื่นเข้ามาชดเชยเรื่องของกำลังซื้อภายในประเทศนะครับรวมถึงอันเนี้ยนะครับยังไม่ได้รวมเรื่องของการพักชำระหนี้นะครับของภาคเกษตรกรรมอะไรพวกนี้นะครับที่ที่เข้ามารวมถึงพวกเมกะโปรเจกต์ต่างๆนะครับที่จะ include เข้ามาอีกนะครับอันนี้เป็นอีกเครื่องยนต์ที่เราคิดว่าจะเติบโตได้ โดยรวมเนี่ยเศรษฐกิจเราคิดว่าของไทยเนี่ยนะครับเอ่อปีนี้น่าจะโตดีกว่าปีที่แล้วนะครับปีนี้น่าจะโตดีกว่าปีที่แล้ว ทีนี้คำถามคือแล้วแล้วอะไรที่มันเป็นภาพของการลงทุนที่เราคิดว่ามันน่าสนใจ ถ้าเราไปดู earning growth บ้านเราก็ยังโตได้ สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่แย่นะครับ earning growth บ้านเราเนี่ย โตได้ประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะเดียวกันเนี่ย valuation แพงไหมนะครับ valuation ก็สมเหตุสมผลนะครับไม่แพงไม่ถูกนะครับเอ่อเอียงไปทางถูกเล็กๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ถูกมากนะครับ ทีนี้ คำถามคือ แล้วความเสี่ยงล่ะมันคืออะไร ความเสี่ยงเนี่ยนะครับผมผมมองเป็นสามเรื่อง นะครับหนึ่งนะครับเรื่องของความที่นักลงทุนเนี่ยเห็นนะว่านโยบายจะออกมาแต่ยังไม่ชัดเจนว่า จะ เอางบประมาณจากไหนมานะครับหรือจะ มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านใดอันนี้คือความไม่ชัดเจนเรื่องของตัวนโยบาย อันที่สองครับผมผมประเมินว่าเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวเนี่ยมันอาจจะมี external นะครับ external factor ที่มัน impact นะครับกับตัวบ้านเรานะครับ อันที่สามนะครับ sentiment นะครับยังไม่ได้ทั้งตัว fund flow ที่ต่างชาติก็ยังขายอยู่รวมถึงความไม่มั่นใจในพวกของกลุ่มตราสารหนี้พวกนี้กลุ่มพวกตราสารหนี้พวกนี้มันกระทบกับหุ้นยังไงแน่นอนครับว่าเวลาเขา raise fund ไม่ได้เขาระดมทุนไม่ได้เนี่ยการขยายธุรกิจของเขาเนี่ยมันเติบโตยากถูกไหมครับเเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้ก็เป็นสามเรื่องที่เรามองว่าความเสี่ยงเนี่ยมันมีโอกาสเข้ามากระทบหุ้นไทยได้แต่โดยรวมเนี่ยนะครับเราก็ประเมินนะครับว่าปีนี้หุ้นไทยน่าจะ likely อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย บวกลบเล็กน้อยนะครับประมาณ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ โดยประมาณนะครับก็น่าจะอยู่ราวๆ band นี้นะครับเอ่อแล้ว index level อย่างวันนี้ฮะเอ่อ หนึ่งพันแปด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสามจุดแปดสิบสอง จุดเนี่ยผมว่า ไม่ขี้เหร่ที่ที่จะทยอยเก็บถ้าใครมีสภาพคล่องเหลือนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับในฝั่งของตัวตัวเอเชียแล้วก็ของไทยเรานะครับ
ค่ะ ก็ชัดเจนนะคะ ไล่เรียงมาตั้งแต่ภาพของจีนนะคะ ที่ภาคอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นความกังวลอยู่นะคะ ดังนั้นคำแนะนำของทาง Eastspring ก็เลยมองว่าให้ชะลอการลงทุนไปก่อน แต่ทีนี้ถ้าใครที่มีอยู่เนี่ยให้ถือไว้ก่อนใช่ไหมคะ ไม่ต้องขายทิ้งใช่ไหมคุณหมู
สำสำหรับตัวไหนนะฮะ
จีนน่ะค่ะหุ้นจีน
จีนใช่ไหมครับ จริง ๆ ผม ผมอยากตอบอย่างงี้แล้วกันนะครับว่า แต่คำตอบเนี้ย หนึ่ง คำตอบไม่ได้ fit for all คือ คือไม่ได้เหมาะกับทุกคน
ค่ะ
ต้องบอกอย่างงี้ครับว่าผม ผมแบ่งเป็น สาม กลุ่มแล้วกัน สาม กลุ่มใหญ่ ๆ แต่จริง ๆ มันมีกลุ่มย่อยเป็นมากกว่านั้นอีก
ค่ะ
กลุ่มแรกเลย คนที่มองว่าไม่อยากทนกับมันแล้วนะครับ ไม่อยากทนกับมันแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามชวนคิดเล่น
ค่ะ
ๆ นะครับวันเนี้ย ถ้าสมมุติฟลุก ๆ นะครับ ใครจังหวะไม่ดีซื้อตอนแพงมาก แล้วมาขายตอนเนี้ยมี ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
คำถามคือขายแล้วไปลงอะไรที่มันจะกลับคืนมา
ไปไหนดี
ถูกไหมครับ
เพื่อที่จะคืน
คือเอาแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดิม เอากลับไปทุนเดิมเนี่ย เขาต้องทำ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ด้วยซ้ำ เพราะวันนี้ทุนเราเหลือแค่ สี่สิบ จาก จาก หนึ่งร้อย ถูกไหมครับ วันนี้จะทำยังไงให้มันกลับไปนะครับที่ หนึ่งร้อย คือเราต้องทำ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ตอบคำถามคือก็ถ้า ถ้ามันจะฟื้นได้ก็อาจจะ อาจจะเป็นตัวมันเอง แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าจะ realize loss นะครับ ประเมินดีๆว่ารับ loss ที่มันเกิดขึ้นได้ไหม กับ สอง ไปกลุ่มที่เราคาดว่าจะเติบโตคือกลุ่มฝั่งของกลุ่ม Tech กลุ่ม Growth นะครับ ที่คิดว่าจะโตได้
อืม
แต่อย่างที่บอกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมแรกเนี่ยนะครับ realize loss เนี่ย ชั่งน้ำหนักดีๆว่าตัวเองรับได้ไหมนะครับ แล้วเงินเย็นพอไหม
ก็เยอะพอสมควรอืม
ถูกไหมครับ อันที่สองนะครับ ถ้ารับทั้งหมดไม่ได้ อาจจะ realize loss บางส่วน เช่น เช่น มีสมมุติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเอาออกมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ real realize loss แค่ แค่บางส่วนนะครับ แล้วลองดูว่าไอ้สิ่งที่เราลองทำแล้วเนี่ย เรารับกับมันได้ไหมว่า โอ้โห ไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรา realize loss มาเนี่ยนะครับ แล้วมาลงทุนใหม่เนี่ย โอเค เราอุ่นใจขึ้น เราไม่ต้องมาลุ้นกับฝั่งจีนที่มันจะลูกผีลูกคนวันไหนบ้าง ถูกไหมครับ อันที่สามนะครับ อันที่สาม ถ้าถามผมเนี่ย แล้วเป็นเงินเย็นมากพอ แต่อันที่สามเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่จัดพอร์ตทำ asset allocation ไว้ดีพอแล้ว
ค่ะ
เอ่อ ทำ asset allocation ไว้ดีพอแล้วหมายความว่าไง คือหนึ่ง คือสินทรัพย์เหมาะกับระดับความเสี่ยงตัวเอง เช่น ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สมมุติผมรับความเสี่ยงได้เต็มที่เลย ผมมีหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมีหุ้นโลกอยู่ สามสิบ ผมมีหุ้นสหรัฐอยู่ ยี่สิบ มีหุ้นยุโรปอยู่ สิบห้า มีหุ้นจีน สิบห้า นะครับ มีหุ้นไทยอยู่ สิบ สมมุตินะครับ ตีเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปลว่าผมจัด asset allocation ดีอยู่แล้ว วันนี้ไอ้หุ้นจีนที่ผมมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันลงมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สิบห้า ก็ ก็ลงประมาณ เก้า ถูกไหมครับ เก้า จาก สิบห้า หายไป เก้า บาทจาก สิบห้า บาทที่ผมลงทุนอยู่ ผมบอกผมก็ปล่อยมันไว้ เพราะไอ้อีกประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มัน contribute return หรือมันสร้าง return ให้ผมไว้อยู่แล้ว มันเอามากลบตรงนี้ total return ผมยังเป็นบวกอยู่หรือลบเล็กๆ ไม่ได้ hurt หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับตัวจีนตัวเดียวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ hold มันต่อไปรอมัน rebound ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อันนี้สำหรับคนที่เขาเรียกว่าจัด asset allocation ไว้ดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ผมมองว่าการที่มาขายตอนนี้มัน too late ไปแล้วมันลึกไป
ค่ะ
ลองนึกภาพนะครับ บางคนก็มีคำถามต่อนะ เอ้ย แล้วถ้ามันลึกลงไปกว่านี้ล่ะ ลองนึกภาพนะครับ
ทำไง?
เรามี หนึ่งร้อย บาท ตอนนี้เราเหลือ สี่สิบ บาท คำถามนะครับ คำถาม มันหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อย บาทเนี่ยนะครับ มันเหลือ สามสิบห้า บาทกับ สี่สิบ บาท ความรู้สึกผมว่าไม่ต่างกันมาก ไม่ต่างกันมาก
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ภาพนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ทำ asset allocation ไว้ดีอยู่แล้วนะครับปล่อยให้มันเกิดเขาเรียกว่า
ค่ะ
dynamic hedge dynamic hedge หมายความว่ามันหักลบกันเองนะครับ ระหว่างสินทรัพย์อื่นกับของจีนนะครับ ก็ให้ไว้ สาม scenario แล้วกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับจีน
ค่ะทีนี้ถามจีนอีกนิดหนึ่ง เพราะว่าจีนมีหลายตลาด
ครับ
อ่า H share A share All share ที่เป็น Offshore เนี่ย มุมมองมันต่างกันเยอะไหมคะ อันไหนที่มันจะฟื้นมาได้ก่อน
คือสำหรับ สำหรับเราเนี่ย เรา เราคิดว่ามีความต่างพอสมควรนะครับ เอ่อ เราคิดว่าถ้าอยากจะเลือกลงทุน หรือ หรือว่าใครที่มองเป็นโอกาสหรือเป็นสาย contrarian นะครับ คือสวน สวนชาวบ้านเขา สมมุตินะฮะ เอ่อ เราคิดว่าในมุมของ ของจีน A share เนี่ยนะครับ น่าจะได้ประโยชน์มากกว่า จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
นะครับ เอ่อขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
H share ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นพวก Tech นะครับ เป็นพวก e-commerce นะครับ เอ่อ มันโดนกระทบสองด้านเลยนะฮะ ตัวในประเทศเองเนี่ยนะครับ ก็ ก็ถูกรัฐบาลนะครับ กดดันนะครับ ใช้คำว่าจำกัดนะครับ จำกัด เอ่อ กิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ มันทำให้ ทำให้การเติบโตเนี่ย
ค่ะ
ไม่เติบโตเป็นไปอย่างที่ควร แต่จริงๆวัตถุประสงค์ของตัว เอ่อ รัฐบาลต้องการลด wealth gap ระหว่างบริษัทขนาดใหญ่กับขนาดเล็กให้มันแข่งขันกันได้นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้พวก H share เนี่ย นอกจากภาครัฐที่กระทบแล้วนะ ก็กระทบจากฝั่งสหรัฐอีกที่พยายาม เอ่อ จัดการเรื่องของการเติบโตทางเทคโนโลยีของจีนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่จีนพยายามออกมาเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ น่าจะสนับสนุนใน ในตัว เอ่อ A share มากกว่า
A share มากกว่าอืม
ครับ
ทีนี้มันก็อาจจะมีธีมย่อย ๆ ออกไปที่บางที่เขาก็จะขายพวก เอ่อ ธีม อี วี หรือว่าธีมเรื่องพลังงานสะอาดโลกร้อน อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะต้องไปศึกษาในรายละเอียดอีกทีเพราะว่าจริง
ใช่ครับใช่ครับ
ๆ แล้วทุกตลาดที่ เอ่อ มีการตกอย่างหนักเนี่ย บางทีมันก็มีโอกาสซ่อนอยู่นะคะ
ครับ
เป็นการเลือกหุ้นเป็นรายตัว หรือว่าเป็นบาง sector ที่จะได้ประโยชน์นะคะ สำหรับ เอ่อ timing ว่าในจุดนี้ที่จะ cut loss เนี่ย มันดูจะค่อนข้างที่จะหนักเกินไป แล้วมันก็จะเป็นเรียกว่า
ใช่ครับ
late cycle ก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสลงต่อก็ได้ ซึ่งมันไม่มีใครที่จะมาคาดการณ์ได้นะคะ แต่เอ่อ
ครับ
ถ้าลงมาขนาดนี้แล้วเรามา cut loss ตอนนี้ก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นจุดที่หนัก หนักของหลาย ๆ คนอะนะคะ ก็อยากจะให้พิจารณาว่าตัวเลขนี้รับได้หรือเปล่า
ครับ
แล้วค่อยมองตามเหตุตามผลเหมือนที่คุณหมูบอกว่า ถ้าอยากจะ cut loss หมดเนี่ย ก็ถ้ายังทำใจไม่ได้ก็อาจจะ cut loss เป็นบางส่วน แล้วก็เอาเงินส่วนนั้นน่ะไปหาโอกาสของการลงทุน
สำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท เวลท์ รีพับบลิค หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า สามสิบ ปี และเรายังให้บริการแบบ one stop service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ